สวัสดีครับ นี่คือทีวี 360 องศากับผมธนินวัฒน์พัฒนาวีรคุณนะครับ วันนี้ เรามาติดตาม
We are with Tony Watt for TV 360 Degrees.
ภาพใหญ่ลักษณะอากาศสัปดาห์นี้ครับ ในที่สุดเราก็ก้าวเข้า สู่สัปดาห์สุดท้ายเดือนที่
Where this week we have a forecast for the rest of the week.
3 ของปี 2557 แล้วนะครับ และก็เข้าสู่ช่วงกลางฤดูร้อนทุกขณะ จึงเป็นอีกสัปดาห์หนึ่งครับ ที่จะทำให้เราเรียนรู้ปรับตัวรับมือกับอากาศร้อน ที่ก่อนที่เราจะไปเจอ
Where this week Thailand will be
กับช่วงสูงสุดในเดือนหน้านะครับ
in the middle of the hot
จาก ข้อมูลแผนที่อากาศ กรมอุตุนิยมวิทยาตอนนี้ครับความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากจีนนั้นได้อ่อนกำลังลงจำได้ใช่ไหมครับว่าเมื่อช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
season.
เรามีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นครับจากตัวการปัจจัย 2 ตัวการมาเจอกันก็คือความเย็นจากจีนและมาทางคลื่นกระแสลมตะวันตกนะครับกับความร้อนที่มีอยู่มากใน ประเทศไทยแต่
So over the next week,
ตอนนี้ครับความเย็นเบาบาง ลงจึงเหลือเพียงความร้อนที่มีอยู่ในประเทศอย่างเดียวสัปดาห์นี้จึงขาด
the high pressure from China has weakened. We expect temperatures to rise again.
ปัจจัยที่จะทำให้มี พายุฤดูร้อนไปด้วยนั่นเองนะครับเลยทำให้เกิดเป็นภาพนี้ครับนี่คือสภาพท้องฟ้าประเทศไทยล่าสุดจากภาพถ่ายดาวเทียม กรมอุตุนิยมวิทยาดูง่ายๆก็คือว่ามีเมฆปกคลุมอยู่น้อยมาก
And this is the latest satellite footage of the sky over Thailand.
แสดงให้เห็นว่าจากนี้ครับฝนจะลดลงขณะที่แสงอาทิตย์ก็จะสามารถส่องผ่านลงไปตรงๆได้มากขึ้นจากนี้ทั่วไทยจึงมีความ
And where Thailand
ร้อนสูงขึ้นนะครับอุณหภูมิ
will be receiving less rain for this week, and also the sun will be strong, so temperatures
สูงสุดระดับ 40 องศา ขึ้นไปจะมีให้เห็นในภาคเหนือ และอีสานโดยเฉพาะในช่วงวันพฤหัสและวันศุกร์นี้นะครับส่วนเรื่อง
will continue to increase.
ของภาคกลางและ
As you see, the temperatures can be somewhere between
ภาคตะวันออกนั้นก็ร้อนน้องๆลงมาร้อนสูงสุดอยู่ที่
35 all the way to 40 plus degrees Celsius in some areas.
38-39 องศาสัปดาห์นี้ภาคเหนือตอนบนๆยังมีเรื่องของอากาศเย็นในตอนเช้าต่ำสุดที่ระดับ 17 องศาอยู่นะครับสำหรับภาคใต้นั้นวันพฤหัสบดีนี้เป็นต้นไป
Further north, temperatures will be 37 to 41 degrees Celsius in the central region between
คลื่นกระแสลมตะวันตกจะเคลื่อนเข้ามาปกคลุมทำให้ฝนในภาคใต้จะเพิ่มขึ้นและฝนตกในทะเลตรงไหนจะทำให้มีคลื่นสูง
35 to 40.
2 เมตรนะครับสำหรับผลงานพายุฤดูร้อนในช่วง 3 วันที่ผ่านมาพบตกมากในบริเวณที่เห็นเป็นสีเขียวๆนะครับก็คือในบริเวณภาคเหนือภาค
And this is summary for the weekend's
กลาง และก็ภาคตะวันออกแม้จะเห็นว่ามี รายงานความเสียหายจาก
thunderstorms, where the green area is an area that received high rainfall.
ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกในหลายพื้นที่เช่นกันนะครับแต่ฝนจากพายุฤดูร้อนก็ไปเพิ่มความชุ่มชื้นแก่ดินในพื้นที่นาปรังที่กำลังขาดแคลนน้ำและลดปริมาณหมอกควันไฟในอากาศทางภาคเหนือตอนบนด้วยนายสุรพงษ์สารปะโฆษกกรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่าจากนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนไม่มีอะไรจะมาช่วยเพิ่มฝนและลดความร้อนให้กับเราอีกแล้วจึงขอให้คุณผู้ชมเตรียมรับมือกับ
Where Meteorological Department of Thailand has stated that from today all the way to the end of this month, there are no indicators that we will be receiving any more rainfall.
ความร้อนแห้งแล้ง และหมอกควัน ไฟในภาคเหนือจะกลับ มารุนแรงเพิ่มขึ้นกว่าช่วง ที่ผ่านมาด้วยนะ ครับ ปิดท้ายมาติดตามผลงานภาพ นิ่งแนวคิดเพื่อสิ่ง
And so people should brace for high temperatures.
แวดล้อมและโลกของเรานะครับทางบ้านส่งมาร่วมคัดเลือกเพื่อจัดแสดงในงานมหกรรมที่รักโลก 360 องศา 2014 Save the World Expo 23-25 พฤษภาคมนี้ศูนย์เศรษฐกิจครับ
ร่มไม้ร่มจามจุรีร่มเย็นด้วยธรรมชาติ ผลงานภาพถ่ายของนายบุญโยรานพิรม โดยภาพนี้สามารถบอกเล่าเรื่องราวในมุมหนึ่ง ของต้นจามจุรีณหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเสด็จพระราชดำเนินมาด้วยพระองค์เอง โดยไม่มีใครทราบมาก่อน และได้ทรงนำต้นจามจุรีจำนวน 5 ต้นมาปลูกไว้ และทรง ตรัสว่าขอฝากต้นจามจุรีนี้ไว้เป็นเครื่องเตือน
In Chulalongkorn University, you see here that the story was that King Bhumibol
ใจแก่ชาวจุฬาทุกคนให้รักต้นไม้
has went to Chulalongkorn University and brought
ซึ่งการปลูกต้นไม้หนึ่งต้นจะสามารถ เก็บกากคาร์บอนได้
5 Chamchuri trees with him.
เฉลี่ย 1-1.7 ตัน คาร์บอนแถมยังสามารถดักจับอนุภาค
Well, he grew these 5 trees himself, and nobody knew that the king would visit the campus.
มลพิษเช่น ฝุ่นควันไอ พิษต่างๆได้ถึง 1.4 กิโลกรัมต่อปีวรรณพร และประเสริฐพันธ์ TV 360 องศา รายงาน
คุณผู้ชมยังสามารถส่งผลงานมาได้อีกที่ tv360expo.com นะครับเพราะนี่คือทีวี 360 องศาสวัสดีครับ